เราพบกันพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวจะติดตามประเด็นนี้ด้วยให้นะสองสามีภรรยาตาบอดและติดโควิดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เหมือนเขาแย่ลงเขาเหนื่อยมากขึ้นโทรหาโรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกว่าให้นั่งรถแท็กซี่มาที่โรงพยาบาลเลยเขาก็เลยนั่งรถไปเอายาที่โรงพยาบาลหมอก็ตรวจให้แล้วหมอก็บอกว่าอาการยังไม่น่าเป็นห่วงก็เลยให้ยามากินค่ะคือด้วยอุปกรณ์ที่เป็นพวกอย่างเช่นวัดอุณหภูมิออกซิเจนอะไรเงี้ยคือเราไม่สามารถมองเอง ก็ต้องให้น้องสาวอะค่ะคอยดู มันก็กลายเป็นเหมือนน้องสาวหรือคนในครอบครัวเป็นกลุ่มเสี่ยงเพิ่มเติมขึ้นไปอีกก็ตั้งแต่เริ่มหาเตียงก็น่าจะเกือบอาทิตย์ได้แล้วมั้งค่ะคือติดต่อไปทางหน่วยงานที่เป็นดูแลคนพิการเขาก็บอกว่าต้องประสานงานทางนู้นทางนี้อะไรเงี้ยค่ะคือเลยเหมือนรู้สึกว่าระบบช้าก็คงต้องรักษาตามอาการกันไปเรื่อยๆแหละค่ะก็ไม่รู้จะทำยังไงดีก็พยายามติดต่อไปทุกที่แล้ว
ได้แล้วฮะ เราพบกันพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวจะติดตามประเด็นนี้ด้วยให้นะสองสามีภรรยาตาบอดและติดโควิดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ